ใหญ่มากโบไม่เข้าใจว่าเลี้ยงยังไงให้ใหญ่ขนาดนั้นอะ
เลี้ยงด้วยปาปริก้าลุงถนัดย่างกุ้งเพราะลุงอยู่ย่างกุ้งมาก่อน
เขาพูด
ใช่ย่างกุ้งมาก่อน
ถือว่าเป็นคนตลก
ดูดิกรอบมากเลยปกติต้องใช้
นั่นแหละ
อืม
ค้อนนะ
อืม
ดังกอง
อ๋อพอพอยามบอกว่าบ้านเลยเป็นบ้านร้างมอเตอร์ไซค์ก็งงแล้วว่าทำไมถึงให้มาส่งตรงนี้ตรงนี้
อืม
เสร็จแล้วมอเตอร์ไซค์อ่ะเอาของที่สอบที่สั่งมาให้ยามหมดเลยให้เขาไปทำไมเออใช่
โอ้ยทิพายแล้ว
เออ
เสียงอะไร bowkanyarat เย้ ฮายทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรานะคะจะมาทำเมนูมันวนๆว่ะ คือวันนี้เราอะไม่ค่อยสบายนะคะทุกคนคือเนื่องจากว่าไปกินในนี่มาหมูย่างแล้วคนนี้กินเยอะไปหน่อย
กะเตียง
มันก็แบบท้องอืดแต่เมื่อวานใช่ไหมแล้วเมื่อวานอะตอนเย็นอะก็ไปกินข้าวอีกคือมันยังไม่ได้ถ่ายออกอะแล้วก็ไปกินข้าวใช่ไหมตอนนี้ก็คือแบบ
ทรมานอะแต่ว่าดีขึ้นเยอะแล้วนะเราก็เลยต้องมาอัดคลิปเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไม่มีคลิปดูแล้วแล้วก็วันนี้นะคะได้วัตถุดิบมานี่บอกเลยว่าวัตถุดิบสดสะอาดใหม่มากเลยนะคะส่งตรงมาเลยนะคะจากร้าน นี้เลยนะคะเดี๋ยวขึ้นให้อีกคือส่งถึงบ้านเลยนี่ตรงนี้ก็จะมีเป็นทุกคนกุ้งมันตัวใหญ่แบบโบไม่กล้าจับอะเนี่ยดูใหญ่มากใหญ่กว่ามืออะกุ้งลายเสือตัวใหญ่มาก
อ่ะขอตัดก่อนข่าวดีคือโบเริ่มปวดท้องแล้วขอไปอึก่อน
ทุกคนตัวมันใหญ่มากเพชรกล้าจับปะอ่ะดูดู ทุกคนตัวมันใหญ่มากใหญ่มากฮัลโหล
หูใหญ่แบบน่ากลัวตอนแรกจะกินสดไม่ไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยเขาเลี้ยงยังไอ้ ตัวใหญ่มากเพชรเอามาใกล้ๆหน้าพี่ดิแบบอย่าใกล้มากนะเดี๋ยวมานี่มานี่ ทุกคนตัวมันแบบใหญ่แบบ เฮ้ยใหญ่แบบน่ากลัวมากอะเดี๋ยวเราจะทำการย่างเขาแล้วก็ย่างยังไงวะทำไงดูก่อน
โอ้โหเพื่อน
ตัวมันใหญ่มากเลยอะ
บ่อลุงเองเนี่ยเพื่อน
บ่ออะไรอะ
เนี่ยเลี้ยงอยู่
มันมีกุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอวะ
นี่พ่อกุ้ง
พ่อกุ้งเหรอแล้วแม่กุ้งอยู่ไหน
แม่กุ้งอยู่นู่นเลิกกันแล้ว
โอเคตก <laughs> พอเหอะ ในตอนนี้นะคะน้องคือคือตอนที่มันไม่สุกอะบูไม่กล้าจับนะแต่พอมันสุกแล้วอะกล้าจับแต่พอมันแบบมันเป็นเป็นโอ้โหตัวมันใหญ่มากกินอะไรเข้าไปวะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจะทำให้ดูอันนึงเพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่มาดูในช่องเราจะได้มีอะไรติดกับไม้กับมือกลับไปนะคะนี่ใช้กรรไกรทุกคนเพราะถ้าใช้มีดเนี่ยอันตรายความจริงอะอาจจะต้อง ตัดก่อนที่จะย่างแต่ด้วยความที่โบเนี่ยไม่กล้าจับมันเลยแม้แต่นิดเดียวพอเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมีดนะคะมากรีดเนี่ย ต้องระวังมือกันด้วยนะคะน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านไม่ยากเลยโอ้โหดูเนื้อคนดูทำให้ดูประมาณนี้พอพอแล้ว กุ้งลายเสืออบชีสนะคะ แล้วก็ กินคู่กับส้มตำซึ่งเป็นเมนูที่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนเพราะว่าไม่มีใครเขาทำกัน นี่แค่เริ่มก็สนุกแล้วทุกคนเอ๋ย อุ้ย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  เฮ้ยมันน่าอีทมากฮัลโหล โอเคทุกคนวันนี้นะคะเราก็
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเรา เราผิดเองที่มาอัดหน้าบ้าน วันนี้นะคะจะบอกว่าอลังการงานสร้างมากเกือบล่มแล้วรู้ป่ะทุกคนเมนูนี้คือเป็นเมนูที่เหนื่อยมากๆเพราะว่าวันนี้โบอ่ะไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเหมือนจะไม่สบายแต่ไม่ได้เป็นโควิดนะเพราะว่าตรวจเคยตรวจแบบสองวันติดอ่ะเพราะว่ากลัวมาก
เป็นนี่ก็ไล่จากบ้านไปเลย
อากาศแล้วใครเป็นคนที่บนอะไรตรงนี้
ลุง
บนให้ลูกหายไง
ไม่บนไม่พอนะตั้งคลิปอัดเอง
เนี่ย
ถ้ามาม่าถ้าลูกหมูหายโอเคอะไร
ไม่ฟังนะ เนี่ยเพื่อนๆลุงย่างเองลุงลุงถนัดมากกับย่างกุ้ง
ใช่ คือถ้าถ้าเกิดว่าไม่ห้ามเนื้อข้างนอกจะเกรียมหมดแหละเหมือนปูปูอ่ะดูดูปูนี่นะดูนะ
ย่าง
นี่หลุดไปหมดแล้ว
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ย
เขาย่างจน
ปู
ดิฉันสามารถเปาะได้เลย
แห้ง
ปูมันเป็นอะไรกันล่ะ
ก็ลุงน้อยย่างแล้วมันไม่มีเนื้อแล้วมันแห้งเนื้อติดกระดูกแล้วเออ
ปูสุกเร็ว
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาหารทะเลด้วยจากร้านนี่เข่งทะเลจะบอกเช นี่นี่นี่ดีดนี่จะบอกว่าร้านนี้สุดมากอีกุ้งตัวเนี้ยคือไม่กล้าจับเนื้อตอนแรกที่เขาเอามามันตัวใหญ่แบบใหญ่มากผมไม่เข้าใจว่าเลี้ยงยังไงให้ใหญ่ขนาดนั้นอะ
เลี้ยงด้วยปาปริก้า
เขาพูดว่าไงนะเขาเขาพูดว่าไงถ้าใครจะสั่งอะไรนะเพชร
ลุงถนัดย่างกุ้งเพราะลุงอยู่ย่างกุ้งมาก่อน
ใช่ย่างกุ้งจังหวัด
ถือว่าเป็นคนตลก
เขาบอกว่าเขาจะตัดยอดทุกวันอังคารครับเพื่อให้การจัดส่งสดเหมือนแบบว่าลุกออกจากทะเลได้เลยแบบว่าเหมือนมั่นใจได้เลยว่าแบบว่าเขาสด
นั่นแหละ
เพื่อน
มากอะไรเงี้ย
ตามที่เขาพูดเลย
ดูนี่
ก็คือมั่นใจเลยว่าสดมากก็คือรู้ป่าวว่าเมื่อเช้าอ่ะเขาบอกว่าเขาจะมาส่งให้โบเก้าโมงครึ่งเว้ยเก้าโมงครึ่งคือเก้าโมงสามสิบใช่ป่ะแล้วเจ็ดโมงมีรถตู้โทรมาเหมือนสื่อสารกันผิดอ่ะแล้วเนี่ยงัวเงียแล้วแบบไม่สบายด้วยฮัลโหลค่ะฮัลโหลพี่อยู่ไหนเนี่ยอ๋อจะมาส่งอะไรคะเนี่ยเป็นกล่องโฟมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อืม ฮะ
คือเขาเป็นแบบเหมือนรถรถวินรถตู้แบบเขาฝากออกมาจากอ่าวเลย
หมดเด้อมัวพูดอยู่
แล้วเขาบอกว่าให้โบอ่ะมารับของที่เซ็นทรัลโบบอกรับของอะไรคะแล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะกัญญารัตน์ค่ะเออก็นั่นแหละของของพี่อ่ะ คือแบบ
แล้วคือเนี่ยงวงเงียเพิ่งตื่นเข้าใจปะเกือบเถียงกัน
แต่คือเป็นบทสรุปว่าเขาเขาเข้าใจผิดนะคะ อันนี้คือเมนูก่อนที่โบจะเข้าโรงพยาบาลแล้วนะทุกคน อันเนี้ย
ก็บอกให้กิน
ไม่รู้ไม่รู้
จะเป็นกุ้งสด
เข้าไปหมด
ไม่รู้ไม่รู้
คิดได้ไง
อือ
เนื้อแน่นโต๊ะ
อะไร
อือ
เนี่ยลุงน้อยย่างปูดีมากเลย
ความแซ่บอ่ะ มันวิ่งพล่านเข้าไปแบบสูบฉีดแหละ ขอชิมเนื้อก่อน ทุกคนดู
เราย่างเราก็กินได้หมดไง
มันใหญ่แบบ
ดูดิกรอบมากเลยปกติ
อือ
นั่นแหละ
ต้องใช้ค้อนนะ
หือ อือหืออือหือเนื้อเด้งมาก
เหนียว เหนียวนุ่ม
รู้ไหมตอนแรกก็ทำสดไม่ไหว
กินคนเดียวสดอ่ะ
ทำดีๆนะ ก็โบเห็นหลายช่องเขาชอบเอากุ้งลายเสือมากินสดแต่โบอะ
เขาลายเสือของเขาเล็กของเรามันใหญ่
ไม่แต่โบเคยกินกุ้งลายเสือตัวหนึ่งอะเคี้ยวไม่ได้เลยนะ
โอ้โห
ถ้าไม่ทำสุกอะเหนียวมากเงยรู้ป่าวว่าแค่เนี้ยก็อิ่มแล้ว อือหือ
เมื่อวานไปหาเพื่อนนวมินทร์มาโหแม่งสบายกันหมดแล้วเพื่อนโนมวย
ใคร
เพื่อนเพื่อน
ทำไม
ทำไม
ไม่ต้องทำงานเลย
ตก
ตกงานแก้มแดงปุ้ยเลยเพื่อนเพื่อนน่าจูบมาก
ใคร
เพื่อนเพื่อนเราไงมันไม่ได้ทำงานไง
ก็นั่งกินเหล้าใช่ไหม
ตกงานไงแก้มแดงแดง
เขาสบายหรือเปล่าล่ะเขาตกงานเขาสบายไหม
สบายไม่ต้องทำ
ใส่แมสบ้าคุยกับเขาอะ
มามั่ง หมวกกันน็อก
เขาขอไปเที่ยวเมื่อวานขอไปนวมินทร์ก็เลยให้ไปแต่ถ้าไปแล้วไม่ดูแลตัวเองไม่ได้นะ
ให้ตังค์ไปคนละสองร้อยสามร้อยมั่ว
อืม
สงสารมัน
เยอะให้เพอะ
อืม
ทำบุญ
ตกงานสองเดือนเลยพี่น้อย
ตกงานนี่คือเขาทำงานอะไรอะ
ตกงานไง
ก็ถามว่าทำงานอะไรทำไมถึงตกงาน
พวกแต่ง
เอาไม่ทำกับหนูเหรอ
ทำไม่ได้แต่งานยังไม่เข้า
วันล้างให้มันนะให้ก๊อกอยู่นั่นน่ะ
อือ
ตัวมันใหญ่ขนาดไหนอะถามจริง อือหือสำหรับบ้านไหนนะจะมีการสังสรรค์หรือว่าทำเมนูใหญ่ๆเพื่อให้แบบปาร์ตี้น่ะเข่งทะเล
สามตัวกินหมดไหมเนี่ย
ฮะ
สามตัวไม่หมดนะ
นี่ดูครึ่งตัวเนี่ยร้านนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะมีอันนี้ด้วยหอยเกาหลีอะแต่หอยเกาหลีเคยมากินแล้วในคลิปนี้อร่อยมาก
โอ้ยมาแล้วเพื่อนเพื่อน
อันนี้ขออนุญาตจิ้ม
เฮ้ยมันไม่กรอบเงี้ย
ย่างแบบกรอบ
ไม่กินได้นะเนี่ยก็จะกลายเป็นปูนิ่มนะรู้ป่ะ
ก็ดีไม่ต้องใช้ค้อนไง
เดี๋ยวลองดูโอ้โหมุ้ยมันเป็นปูอย่างนี้เองปูกรอบ
อ๋อปูกรอบเหรอ
เออ นี่ไง
ใช่เหรอ
เนี่ยปูกรอบ
มันหนึบมากเลยทุกคนรู้ป่ะมันสดมากอ่ะ
ทิ้งยังไงล่ะ
คือเนื้อมันแน่นมากทุกคนรู้ป่ะมาด้วย
โอ้
อยากทราบว่ากุ้งลายเสือเนี่ยสามารถทำเมนูอะไรได้อีก
บอกว่าได้หมด
โบถามเพื่อนๆให้เพื่อนคอมเมนต์มา
อ๋อ
กุ้งแช่น้ำปลา
แช่ไม่ไหวหรอกใหญ่กัน
แช่ได้แต่กินเองนะ
ชูชีกุ้ง
เอออันนี้น่าสนใจ
นะกุ้งกุ้งอะไรวะ
ทุกคนใครมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องแบบสมมติเราต่อเติมบ้านอะแล้วเราต้องไปขอแบบว่าขออนุญาตเขตอะใครมีความรู้ก็ติดต่อมาได้นะ
ถามลุงเนี่ย
มีความรู้เหรอ
วิศวะ
วิศวะเอกอะไร
ผสมปูน
และอันนี้คือสิ่งที่รอคอยเอ้า โห
แล้ว
ชีสเหรอ มาใส่ชีสเหรอ
ใช่อันนี้ชีสไม่ยืดวะ
เฮ้ย
ยืดอยู่
พริกหมดยัง
เฮ้ยมันหอมมาก
เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกแล้วเพื่อน
ไปแล้วนะ หนึ่งสองสาม
ๆออกไปถ่ายข้างนอกมั้งละ
อืม
ไปหากินก๋วยเตี๋ยวทะเลเอ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้โห
คุยคนละเรื่อง
ลุงน้อยชีสอร่อยมาก
คุยคนละเรื่อง อีกคนจะไปกินข้างนอกอีกคนชีสอร่อยมาก
มาจะเล่าอะไรให้ฟัง
ว่า
โบเคยสั่งแก๊ปแล้วมีปัญหาไหม
ปัญหาว่า
คือมีแก๊ปอยู่คนหนึ่ง
ว่า
เขาบอกว่าเขาเขามืดแล้วนะ
อืม
เขาจะแบบกลับบ้านแล้วอะ
อืม
ดึกแล้ว
อืม
แล้วมันมีออเดอร์เข้ามาอีกออเดอร์ออเดอร์หนึ่ง
เอาด้อหนึ่ง
เออเขาก็เลยรับไหนๆก็ทางผ่านก็เลยรับอีกออเดอร์หนึ่ง
อืม อืม
ก็ประมาณดึกแล้วล่ะสามสี่ทุ่มละ เขาก็เลยรับ
อือหือ
ผมก็สั่งเยอะอยู่นะ
อืม
สั่งส้มตำสั่งอะไรต่ออะไรเต็มเลยนะ
แล้วไงต่อ
แล้วเขาก็เขาก็บอกว่าให้มาส่งตรงนี้ตรงนี้ได้ที่ที่
เป็นหนังผีเหรอเรื่องผีเหรอ
อันนี้เรื่องจริงนะ
แล้วผีไหม
ฟังให้จบสิอย่าค้านดิ
ผี เนี่ยดู
ก็คือไปส่ง
ไม่ได้ฟังเนี่ย
ไปถึงก็มันมันจะเป็นหมู่บ้านอะเข้าไปหมู่บ้านเข้าไปใช่ปะ
ฟังอยู่
มันยาวจังวะ
ฟังนี่ จะฟังไหม
ฟังอยู่
เออเขาเข้าไปในหมู่บ้าน
อืม
เสร็จแล้วไปถามยาม
อืม
ว่าหมู่บ้านเลขที่เนี้ยอยู่ตรงไหนฟัง
ฟังอยู่
ก็เขาเข้าไปไปถามยามพอยามบอกว่าคุณแน่ใจว่าคุณจะเข้าไปส่งบ้านเนี้ยคือยามเลิกลากเลยอะ
อ๋อ
ไม่ต้องอ๋อละฟังหนูรู้พี่น้อยดู
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะถึงจุดจบแล้ว
แล้วไงต่อ
ยามเลยตกใจบอกว่าจะเข้าไปส่งบ้านนี้ยามก็เลยมองหน้ากันไม่ต้องเล่า
เล่า เล่าเลยไหมโบจะได้จบไปไว
ก็เลยบอกว่าตกใจแบบว่าจะเข้าไปบ้านนี้เสร็จแล้ว
ตกใจจะเข้าไปที่บ้านนี้เหรอเข้าไม่ได้นะบ้านเนี้ย
เข้าไม่
โคตรเกลียดเพื่อนอย่างนี้เลยรู้ปะ
แจมันมีเปล่ามีกุญแจเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อคนละเรื่องนี่หว่า
ไม่ชอบเพื่อนอย่างนี้เลยอ่ะ
คือเข้าไปถึงยามเขาก็มองหน้ากันว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้าง
ใช่ใช่ใช่
เป็นบ้านร้างแล้วยามก็เลยบอกว่าแน่ใจจะส่งบ้านนี้บอกแน่ใจครับ
อ๋อครับ
เลขที่ก็ใช่เสร็จแล้วพอเข้าไปปุ๊บ
บ้านเนี้ยไม่มีใครเขาเข้าไปหรอก
ไม่มีใครเข้าไป
เดี๋ยวจะเล่าเองเดี๋ยวจะเล่าเองนะ
บ้านหลังนี้มีคนผูกคอตายในนั้นเออเสร็จแล้วเขาก็ตกใจเขาบอกแต่มีผู้หญิงโทรไปสั่งของ
ตกใจยังไง
ดังกรอบ
อ๋อพอพอยามบอกว่าบ้านเล็กเป็นบ้านร้างมอเตอร์ไซค์ก็งงแล้วว่าทำไมถึงให้มาส่งตรงนี้ตรงนี้
อืม
เสร็จแล้วมอเตอร์ไซค์อ่ะเอาของที่สอบที่สั่งมาให้ยามหมดเลยบอกงั้นคุณเอาไปกินเดี๋ยวผมจะไปตัดออเดอร์เสร็จแล้วมีเสียงดังโทรศัพท์ดังขึ้นมา
แล้ว ว่า
ให้เขาไปทำไม
เฮ้ย
เออให้เขาไปทำไมของจริง
ของจริงเหรอ จากไหน
ก็ไม่รู้แล้วตอนนี้
ของจริงแต่ไม่รู้ว่าจากไหน
เขาโทรมาเขาโทรมา
ไม่เรื่องนี้ไปอ่านมาจากไหน
บอกว่าในเน็ต
ยังไม่ได้บอกนะ
ยาวจัดไม่ฟัง
อ่านแล้วไงต่อ
เสียเสียเวลา
ก็ให้ ให้เขาไปทำไมอ้าวก็ไม่มีคนรับตอนแรกโทรไปแล้วผู้หญิงแล้วโทรไปกว่าจะมีคนรับต้องนานเนี่ยเสร็จแล้วก็รีบออกมาแบบขนลุกอ่ะ
แล้วยังไงต่อ แล้วสรุปผู้หญิงคนนั้นที่โทรมาคืออะไร
ก็ไม่รู้มันไม่มีตัวตนไง
มาบอกให้เขาไปทำไมแล้วก็จบเหรอ
เออเขาบอกว่าให้เขาไปทำไม
ป้าสุรีเปล่าที่โทรไป
ไม่ใช่
เดี๋ยวลบหลู่นะเดี๋ยวก่อนนะ
เขาก็เลยบอกว่าโหแบบข่าวนี้ก็ดังมากเลย
ฟังตั้งนานจบยัง
จบแล้ว
จะได้กินกุ้งต่อโบกินเถอะอย่าไปสนใจมากเลย
ข่าวดัง
ดังเหรอ
เอาแล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างนะเขาโทรเขาถ่ายรูปให้ดูด้วย
อ๋อ
แถวไหน
ไม่รู้จำไม่ได้
แล้ว
มาเป็นคนอ่านข่าวได้แบบแค่เอาเอาในสิ่งที่อยากรู้แล้วก็พอ
จะไปไง
อยากรู้ว่ายังไงแถวไหนไง
หลัง
ไม่รู้ไม่ได้ถาม
หลังสิทธิ์
เออฮะ
หลังสิทธิ์
เอาดีๆแล้วทำเสียงดีๆได้ไหมหลังซิด
เดี๋ยวไม่เชื่อไง
เอาเล่า
ไหนลองเล่าดิว่าจะเหมือนกันไหมลองเล่าดิ
มันก็เขาโครงเดียวกันอะ
แล้วสุดท้ายเขาไปยังไงอะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรไปต่างแก๊ปแก๊ปก็มาส่งยามก็บอกว่าเอ๊ะบ้านเลขที่นี้ มันไม่มีใครเข้าไปนี่หว่า
ใช
อืมอันนี้คือเล่า
่
นี่โอ้โห
แบบมีอารมณ์เออ
ดูหน้าตาด้วย
เออ
<laughs> ก็ตกใจเอ๊ะทำไมนะ
อืม
อืม
ป้าบ้านเลขที่นี้ทำไมตรงกันเลยล่ะ
เออใช่เออใช่
โอ้ยชิบหายแล้ว
เออ
เสียงอะไร
บ้านนี้มันไม่มีใครเข้าไปเลยเนี่ย
ใช่ไม่มีใครเข้าไป
เนี่ย ให้มาส่งบ้านเลขที่นี้ยะ
เนี่ยลุงน้อยเขาก็ดูเห็นปะ
ยามก็พาไป
เออ
โอ้โหโบ
ขนลุก
เฮ้ย
เอาทำไมเรา
ขนลุกเลย
ไม่ได้เรื่องเล่นๆนะนี่
อุ้ยไม่เอาแล้วไม่เล่าแล้ว
เมื่อกี้เสียงอะไรอะลุงน้อยไปลบหลู่ตอนที่หมาม่าเล่าอ่ะไปเล่นน่ะ
ไม่เอาไม่ลบแล้ว
บอกแล้วเรื่องจริง
เฮ้ยขนลุกเลยอะ
เอาเล่าต่อ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะแสดงว่าจำไม่ได้
โอ๊ยแกเป็นแกเป็นคนมีเซนส์นะใช่ป่ะ
เอาดีๆเอาดีๆ
เซนสิเซน
จริงเหรอ
เซนจรตรงเนี้ย
ยังเล่นอยู่ ทุกคนใครที่สนใจอาหารทะเลแบบนี้นะร้านเข่งทะเลนะทุกคนอร่อยมากทุกคนรู้ป่าวว่าชีส burn แบบไม่ไหม้แบบนี้โคตรเด็ด ใครสนใจก็คือร้านเข่งทะเลนะคะขอฝากจริงๆเพราะว่าด้วยกุ้งด้วยปูคุณภาพแบบอัดแน่นจริงๆ แต่ปูอย่าไปย่างแบบลุงน้อยนะลุงน้อยย่างจนแบบบิดแล้วคือแบบว่า
ออกเลยอ่ะ
กรอบเลยอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
แต่ก็ดีนะ ย่างแบบนี้ดีไม่ต้องใช้ค้อนไง
เขาเรียกปูกรอบ
โอเคทุกคนก็ใครสนใจเมนูนี้นะคะอย่าลืมไปทำตามมาได้แล้วก็คือเดี๋ยวต่อไปช่องเราก็อาจจะออกมีออกไปข้างนอกบ้างนะคะทุกคนก็ช่วยลุ้นให้โบซื้อรถให้ได้นะคะแล้วก็ครั้งหน้ามีใครมีใครแบบมีไอเดียจัดจานอย่าลืมส่งเข้ามาให้ดูได้นะทาง Facebook นะสามารถส่งรูปได้นะ
อ้วน
วันนี้ก็คือต้องขอขอบคุณครีเอทีฟเลยนะคะตากล้องของเรา
เดี๋ยว เดี๋ยวยังสงสัยอยู่
ว่า
ว่าแล้วใครโทรมาสั่ง
ไม่จบ
<laughs> ถ้าเกิดครั้งหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรคือฝากเข่งทะเลไว้ด้วยแล้วก็ครั้งหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรก็ลองแบบคอมเมนต์กันมาได้นะ
งวดหน้าอยากไปกินกล้วยไข่กำแพงเพชร
คืออะไรอะ
เกี่ยวอะไรกับคลิป
กล้วยไข่ทางระยะ
เราเลิกพูดเดี๋ยวเราเก็บไปพูดคลิปอื่นก็ได้เดี๋ยวจะปิดคลิปหลายรอบแล้วโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเพื่อนๆสวัสดีสองทีเลย
ไปจริงๆอะไปสวัสดีสองทีเลย บ๊ายบาย